อี พี หนึ่ง เทรนด์หนังหลังวิกฤต สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Behind the Scene Podcast อี พี หนึ่ง ในตอนนี้มีชื่อว่าเทรนด์หนังหลังวิกฤต เนื่องมาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆมากมาย และหนึ่งในนั้นคือกระบวนการการผลิตภาพยนตร์ ที่ทางโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ได้กล่าวไว้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยเราขอสรุปสั้นๆว่าให้ทีมผลิตภาพยนตร์ โฆษณา และสื่อวิดีโอออกกองได้ไม่เกิน ห้า คน ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากในวงการโฆษณาและภาพยนตร์กระแสหลักทั้งในไทยและเทศ ใน อี พี หนึ่ง ของ Behind the Scene Podcast จะนำกรณีศึกษา สาม รูปแบบที่อาจจะเป็นแนวทางใหม่ในอนาคต ที่ทำให้วงการภาพยนตร์และโฆษณามีชิ้นงานใหม่ที่น่าสนใจเกิดขึ้นมาครับ รูปแบบที่ หนึ่ง One Man และ Single Location Movies เราคงเคยเห็นแล้วนะครับ ว่าในภาพยนตร์บางเรื่องมีการใช้ตัวละครเพียงหนึ่งตัว หรือสถานที่ในการดำเนินเรื่องเพียงโลเคชั่นเดียว วิธีการนี้มักถูกใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์แบบทุนต่ำ แต่ถ้าพูดในภาพรวมแล้ว พวกเราก็เกิดความคิดว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นคงอยู่อีกพักใหญ่ๆ และวิธีการนี้เองก็อาจช่วยลดการแพร่เชื้อ เพราะว่าใช้คนค่อนข้างน้อย ยิ่งอยู่ในสถานที่เดียวก็ยิ่งควบคุมได้ง่าย นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการถ่ายทำภาพยนตร์ในอนาคตครับ ตัวอย่างที่ยกมาในข้อนี้คือ ภาพยนตร์เรื่อง Locke ในปี สองพันสิบสาม ของ สตีเฟน ไนท์ โดยมีทอม ฮาร์ดี้จาก Mad Max Fury Road และ Inception รับบทเป็นพระเอก ซึ่งเล่นคนเดียวทั้งเรื่อง เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องโทรศัพท์ไปหาบุคคลต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตในขณะที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนน หนังทั้งเรื่องจะเกิดขึ้นในขณะที่ตัวเอกกำลังขับรถอยู่บนท้องถนนยามค่ำคืน ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง จากข้อมูลที่เราได้ค้นหาบอกว่าหลักๆเนี่ยมีแค่ตัวผู้กำกับคุณทอมฮาร์ดี้แล้วก็ทีมงานอีกเพียงหยิบมือ ตอนถ่ายทำนั้นทีมงานจะใช้รถริกยึดติดกับรถพระเอกแล้วออกไปวิ่งบนถนนจริงๆ จึงมีเวลาให้เขาแสดงต่อไปเรื่อยๆ จะหยุดรถแค่เวลารีโหลดการ์ดความจำของกล้องใหม่เท่านั้น ตัวละครหลักในเรื่องจะมีแค่ทอมฮาร์ดี้กับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ ปรากฏอยู่บนจอเท่านั้น ส่วนคู่สนทนาของพระเอกจะมาแค่เสียง หนังใช้เวลาถ่ายทำเพียง แปด คืนเท่านั้น ผู้กำกับสตีเฟนไนท์บอกว่าเขาสามารถถ่ายทำตามบทหนังทั้งเรื่องได้สองครั้งต่อหนึ่งคืนเลยทีเดียว หลังจากถ่ายทำในส่วนหลักๆไปแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นการอัดเสียงคู่สนทนาของตัวละครเอก โดยที่ใช้ทีมงานเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เห็นไหมครับว่าเงินทุนแค่ สอง ล้านดอลลาร์ กล้อง สาม ตัว และทีมงานกับนักแสดงเพียงน้อยนิด ก็สามารถทำหนัง เก้าสิบ นาที ที่ได้รับความวิจารณ์ดีมาก แถมกวาดรายได้ไป ห้า ล้านดอลลาร์ มากกว่า สอง เท่าของทุนสร้างได้แล้วครับ รูปแบบที่ สอง หาวิธีการเล่าเรื่องใหม่ๆ มีคนเคยกล่าวว่าศิลปินที่เก่งกาจย่อมสามารถต่อสู้เอาชนะข้อจำกัดที่มีได้ ในวงการภาพยนตร์กระแสหลัก ท่ามกลางภาพยนตร์ที่มีทุนสร้างมากมาย ก็ยังมีหนังทุนต่ำฝีมือคนทำหนังช่างคิดหลายเรื่องก้าวเข้ามาแย่งซีนทำเงินในตาราง Box Office อยู่บ่อยๆ ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีการถ่ายภาพการบันทึกเสียงนั้นอยู่ในมือของทุกคนได้ไม่ยาก อุปกรณ์ต่างๆ หาซื้อได้ง่ายขึ้น มีหนังหลายเรื่องที่ไม่ได้ใช้กล้องถ่ายหนังขนาดใหญ่ เช่น Paranormal Activity ที่ใช้กล้องถ่ายหนังขนาดเล็กมากๆในการถ่ายทำ แถมยังเล่าเรื่องอยู่แค่ในบ้านหลังเดียว ในปี สองพันสิบแปด มีภาพยนตร์แนวระทึกขวัญเรื่องหนึ่งที่ใช้วิธีเล่าเรื่องผ่านเครื่องมือสื่อสารที่แทบทุกครัวเรือนมี นั่นคือคอมพิวเตอร์ หนังเรื่องนั้นคือ Searching พล็อตหนังว่าด้วยคุณพ่อที่ต้องตามหาลูกสาวที่หายตัวไป หนังเรื่องนี้ดำเนินเรื่องผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ MacBook ของตัวเอกทั้งเรื่อง มีคนเคยนิยามหนังแนวนี้อย่างไม่เป็นทางการว่า Screen Movies สาเหตุที่ยกหนังเรื่องนี้มาเป็นกรณีศึกษาก็เพราะว่าตอนถ่ายทำเนี่ยในซีนที่ตัวละครพูดคุยกัน เราสามารถให้ตัวละครพูดคุยสื่อสารกันได้แบบเห็นหน้าเห็นตากัน แต่ไม่ต้องอยู่ในที่เดียวกันโดยการใช้วิดีโอคอล และแน่นอนว่าตามขนบหนังประเภทนี้ ทีมงานต้องถ่ายภาพจำลองภาพจากกล้องหน้าจอคอมให้เหมือนที่สุด เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องใช้ทีมงานจำนวนมากในการจัดแสงหรือจัดไฟ ผมคิดว่านี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถลดขนาดของกองถ่ายทำลงได้มาก และเหมาะสมกับขนาดทีมงานที่น้อยลงครับ ฟังดูเหมือนพูดเอาฮา แต่ล่าสุดวิธีการนี้ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ทาง Salmon House บริษัท Production House ของไทย ได้ทำการปล่อย เอ็ม วี เพลง Until We Meet Again ที่ถ่ายทำโดยใช้แอปพลิเคชันในการวิดีโอคอลที่ชื่อว่า Zoom เนื้อหาของ เอ็ม วี เป็นการเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่รอคอยเพื่อจะพบหญิงสาวที่เขาแอบชอบ แต่เนื่องจากเกิดโควิด สิบเก้า ทำให้เขาได้เพียงแค่มองเธออยู่ที่หน้าจอคอม ส่วนอีกงานเป็นของค่ายหนัง จี ดี เอช ที่ทำโปรเจกต์กักตัว Stories เป็นผลงานหนังสั้นหลากรสชาติของผู้กำกับและนักแสดงค่ายนาดาวบางกอก โดยที่ทุกเรื่องถ่ายทำผ่านวิดีโอคอล นอกจากนี้เบื้องหลังตอนประชุมงานก็ทำผ่านวิดีโอคอล เวลานักแสดงเล่นกันก็เล่นแบบอยู่บ้านใครบ้านมัน วิธีการนี้อาจจะถูกใช้ในการถ่ายภาพยนตร์มากขึ้นในอนาคต เพราะถ่ายทำได้ง่ายและสามารถป้องกันการแพร่เชื้อได้อย่างแน่นอน รูปแบบที่ สาม ซี จี ไอ ไปเลย ปัจจุบันเทคโนโลยี Computer Generated Imagery หรือ ซี จี ไอ นับเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ในหนังกระแสหลัก และเทคโนโลยีนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดในการสร้างงานภาพที่ไม่สามารถทำขึ้นมาหน้ากล้องได้ เช่น สร้างภาพเหนือจินตนาการ หรือแม้แต่เพิ่มหรือลดอายุให้กับนักแสดง ตัวอย่างที่ผมยกมาสำหรับรูปแบบนี้มาจากหนังของ Marvel Studio เรื่อง Iron Man สาม ภาพยนตร์ชุด Iron Man ที่ทำรายได้ไปได้มากที่สุดในบรรดา สาม ภาค มันจะมีฉากหนึ่งที่โทนี่ สตาร์คยืนอยู่บริเวณซากคฤหาสน์หลังใหญ่ และโยนเครื่องปฏิกรณ์ที่หน้าอกทิ้งลงกลางทะเล ในตอนจบของเรื่อง เบื้องหลังจริงๆก็คือ ก่อนหน้านี้ช่วงระหว่างการถ่ายทำโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้ตารางถ่ายทำถูกเลื่อนไปถึง หก สัปดาห์ ทางมาเวลต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกครั้งสำคัญ ว่าจะยอมเลื่อนวันฉายหนังออกไป หรือแก้ปัญหาเพื่อให้หนังได้ฉายตามกำหนดเดิม ทางทีมงานได้ตัดสินใจใช้นักแสดงแทนมาเล่น จากนั้นใช้เทคโนโลยี ซี จี ไอ สร้างใบหน้าโรเบิร์ต ดาวนีย์และจำลองการขยับใบหน้าที่ใกล้เคียงธรรมชาติแปะทับหน้านักแสดงแทน เทคนิคแบบนี้เคยใช้ได้ผลมาแล้วในการแปะใบหน้า ซี จี ของคริส อีแวนส์เข้ากับนักแสดงแทนเพื่อเป็นสตีฟ โรเจอร์สที่ผอมซูบก่อนได้รับเซรุ่มซูเปอร์โซลเจอร์ใน Captain America The First Avengers นอกจากนี้ในซีนใหญ่ๆ อย่างซีนทำสงครามที่ต้องมีซูเปอร์ฮีโร่นับสิบเข้าร่วม แล้วเกิดมีนักแสดงบางท่านไม่สามารถมาตามคิวได้ ทางทีมงานก็ใช้เทคนิคพิเศษเหล่านี้ในการปั้นโมเดลตัวละคร เพื่อเป็นตัวแสดงแทนมาแล้ว เรียกได้ว่าในอนาคตนักแสดงอาจจะไม่จำเป็นต้องมาหน้ากองพร้อมๆกันทุกคนก็ได้ ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีพวกนี้จะมีราคาถูกลง พร้อมกับการพัฒนาให้ใช้ได้ง่ายขึ้น จนสามารถนำมาใช้ได้กับหนังทั่วไป สิ่งที่กล่าวมาอาจจะเป็นหรือไม่เป็น New Normal สำหรับการทำหนังในอนาคตก็ได้ ยังมีปัจจัยอื่นที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงอย่างการทำแอนิเมชันผ่านการทำโมเดลและการวาด ซึ่งสามารถใช้เล่าเรื่องได้เช่นกัน ยังไงก็ตามผมคิดว่าหลังจากพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไป รูปแบบการผลิตภาพยนตร์จะถูกเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน แล้วพบกับ อี พี ใหม่กับ Behind the Scene Podcast ผ่านทางช่อง RareBoiis City ครับ